ก็จะประมาณนี้นะครับผมเซตคอมของเราโคตรเท่เลยฮู้ฮู้ มันจะช่วยโอ้โหหาเงินเพชรได้แบบเยอะแป๊บเดียว 33M แล้วเหรอโอ้โหเซตคอมนี่หาเงินเพชรได้เยอะมากเลย นี่หรือเปล่า CPU โอ้โห ได้ CPU ขั้นเทพมาท่านผู้ชม quest เนี้ย เร่งเข้ามาครับเร่งเข้ามาคอมพิวเตอร์นะครับผม3เครื่องร้อยประกัน3ปีดูแลอย่างไพ่ใส่ใจอย่างม้าราคาเป็นกันเอง <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Custom PC Tycoon นะครับผมวันนี้มันมีอัปเดตใหม่ไปก็คือ มันจะมีคอมที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ ทำเงินจาก diamond นะเป็นคอมราคาประมาณ เขาเรียกว่าอะไรเป็นชิ้นส่วนหลักแสนโอเค ปกติมันจะมีชิ้นส่วนหลักพันใช่ไหมล่ะที่มันทำเป็นคอมที่เหลือก็ มันจะเป็น ที่ขุดบิตคอยที่ผมทำไป EP ที่แล้วนะครับผมที่ซื้อจากเงิน diamond อันนี้มันอัปเดตมาใหม่นะครับผม อันนี้มันจะมี quest ด้วยนะเนี่ย ให้เราประกอบคอมนะครับผมแบบไปหาของสเปคตามเนี้ย4ชิ้นเนี่ยโอเค ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูอันอัปเดตใหม่นะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่อันนี้ก่อน เดี๋ยวลุกเดินก่อนแป๊บนึงปวดขาแล้วเนี่ย แล้วก็ไปที่ store นะครับผม มันจะมีของอัปเดตใหม่เว้ยมันอยู่ไหนวะไม่ได้อยู่นี่นี่หว่ามันอยู่นี่ ADV Store นะครับผมโอเค นี่อัปเดตใหม่นะครับผมเป็นคอมชุดสีแดงนะครับผม ราคาใช้เงิน diamond ก็ไม่เบาเลยทีเดียวก็โคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบสักเครื่องนะครับผมแล้วก็ตกแต่งน่าจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งโอเค เราจะซื้อเคสไปเลยนะครับผม 1M นะ ประกอบเครื่องเดียวก่อนดู M ผมก็ยังน้อยอยู่นะ แล้วเราก็จะเอาคอมไปตั้งที่ชั้น2ออฟฟิศของเราซึ่งผมเคลียร์พื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ซื้อแรมไป แรม4อันนะ4อันพอดีโอเคอันนี้ M2 อีกสักอันหนึ่ง อันนี้อะไรนี่ ระบบระบายความร้อน พอปะเนี่ยเงินพอมั้ง อันนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนสัก5ตัวได้ปะ5ตัวนี้หมดไปเท่าไหร่วะโอ้โห เอาเรื่อง อันนี้เซ็ตขุดบิตคอยไม่เกี่ยวโอเคเราก็จะมาซื้อเมาส์ซื้ออะไรเนี่ย อันนี้ถูกๆนะซื้อไปเลยเอาเดี๋ยวผมซื้ออย่างละ5เลยใจเย็นๆเอาอย่างละ2พอซื้อเผื่อไว้อนาคตเผื่อได้ประกอบคอมโอเค ที่วางคีย์บอร์ดที่วางเมาส์นี่แผ่นรองเมาส์นี่แบบโคตรเท่เลยแสงกระจุยกระจาย โอเคเราจะกลับไปบ้านกันนะครับผมเพื่อประกอบคอมเซตนี้ว่าผมจะทำให้มันสวยที่สุดเลยนะท่านผู้ชมรอดูได้เลย ว่ามันจะสวยจริงหรือเปล่าโอเค ประกอบกันเลยนะ โอเคแล้วก็เอาเคสเข้ามานะครับผม XL Switch 3 ผมจะเอาเป็นสีอะไรดีว่ามันจะได้สวยๆนะ ถ้าเป็นเคสคอมพื้นฐานนี่น่าจะสีดำนะครับผมจะเอามันสีช่องผมเลยโอเคดำดำเขียวแบบนี้โอเค แล้วเราก็กดนี้ไป ต่อไปก็ใส่เมนบอร์ดนะครับผมโอเค โหเมนบอร์ดมันเท่ว่ะเอาเป็นขาวเขียวดีป่ะ นี่มันจะเท่มากเลยนะนี่ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ เป็นโทนสีช่องผมนะ ไทเทเนียม800วัตต์ มา power supply สีขาว โทนขาวเขียวดีป่ะวะ เคสสีดำนะมันจะเป็นอะไรที่แบบ หวือหวามากเลย โห CPU เป็นสีขาวเหมือนกันนะ เปลี่ยนสี CPU ไปก็เท่าเดิมเพราะว่าเราต้องใส่ระบบระบายความร้อนอยู่ดีนะผู้ชมนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเอ้า มานะผู้ชมเมื่อกี้ผมซื้อแรมไม่ครบเว้ย เอาใหม่เอาใหม่แรมมาเป็นนี่โอเค นี่คอมโทนเหมือนสีช่องผมเลยโอเค เอาใหม่อะไรไม่รู้เลย ผมนึกว่าเป็น M2 ทีแรกนะมันเป็นแรมนะโอเค ไม่ได้อ่านเว้ย เดี๋ยวใส่แรม4ชิ้น เราจะทำให้มันโคตรสวยเลย Memory card โอ้โห M2 64 เทราไบต์ เจ้า M2 เป็นสีดำแล้วกันดำเขียว แบบตัดๆกันหน่อยดิมันจะดูน่าเบื่อไง แบบสีตัดๆกันนะสีตัดๆนี่ โทนเขียวดำโอเคการ์ดจอ3090 Ti ได้ยินข่าวว่าออกใหม่ด้วยการ์ดจอตัวเนี้ย ใบละแสนกันเลยทีเดียว ถึงแสนหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นการ์ดจอสีขาวดีป่ะเอาดำดีกว่าเนาะ ดำเขียวนี่โอ้โห อย่างเท่เลยพัดลมเฮ้ยพัดลมมันใบพัดเหมือนดอกทานตะวันเนี่ยพัดลมเนี่ยเอาขาวปะขาวเขียวนะเพราะว่าเคสมันสีดำไง โอเคก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นระบบระบายความร้อนแบบ ระบบน้ำปิด โอ้โชว์ตัวเลขด้วยเย็ดเคอันนี้เอาเป็นสีขาวดีป่ะ สีขาวไฟเขียวนี่ โหใส่ทับพัดลมเลยเหรอ ระบายมั่วกันเลยเดียว เราต้องตั้งชื่อว่า T9 นี่เป็นคอมของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนแล้วก็หาเงิน diamond ได้เยอะแค่ไหนนะโอเค ผมจะไปติดตั้งอยู่ตรงนี้นะโอเค EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประกอบคอมให้ดูเดี๋ยวก่อนอื่นเราเปลี่ยนสีโต๊ะเราก่อน โต๊ะเป็นแบบ e-sport นี่ดำเขียวไปเลยเอาแบบโทนนี้ไปเลยนะ ไหนว่าคอมเครื่องนั้นเรา นี่โคตรเฟี้ยวบอกเลย add item มีอะไรบ้างมอนิเตอร์จอคอม จอ จอแบบ เปลี่ยนสีได้ปะ เปลี่ยนกำจอเปลี่ยนสีไม่ได้เหรออ๋อได้ โอ้คอมจอดำธรรมดาจอดำขอบเขียวนี่อย่างเท่ อ้าว เดี๋ยวผมไปกดยืนยันทำไมเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ประกอบไม่เสร็จเลยแล้วก็เอาจอมาอีกจอหนึ่งนะท่านผู้ชม จอที่ได้เงินเพชรนะ เราจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวดำเขียวโคตรเฟียวเลย นั่นจะรุ่นนี้แหละแสงมันเจิดจ้าเหลือเกินนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเซ็ตคอมของเราโคตรเท่เลยฮู้ฮู้ มันจะช่วยโอ้โหหาเงินเพชรได้แบบเยอะแป๊บเดียว 33M แล้วเหรอโอ้โหเซ็ตคอมนี่หาเงินเพชรได้เยอะมากเลย แล้วก็ quest เราล่ะ โอเคนะครับผม quest ตัวแรกก็คือนี่ power supply 800 วัตต์นี่ ไนอะไรนี่ OWL 800 วัตต์ใช่ไหมอันแรกนี่ใช่เลยนี่ใช่ไหม โอเคแล้วก็ซื้อไปเลยอันหนึ่ง จะดูว่า quest ผ่านแล้วจะได้อะไรนะ ต่อไปเป็นอะไร Memory นี่ไงบีดอะไรเนี่ย 3S นี่ไงโอเค อันหนึ่ง Hardware นี่ไง Hardware AIO โอเค แล้วก็32เทราไบต์32เทราไบต์ น่าจะเป็นพวกเดี๋ยวไป ADV Store แล้วกัน อยู่ด้านนี้แน่เลย นี่ตรงนี้นั่นไงไม่ใช่นี่ไง M2 โอเค ซื้อ2ชิ้นประกอบพร้อมเครื่องหนึ่งนะอันนี้สีไหนก็ได้หรือเปล่า เราก็กลับไปที่ home กันเหรอ มีอะไรนะ power supply แล้วก็ Blade 3S แล้วก็ hardware แล้วก็ M2 32 เทราไบต์โอเคเรามาประกอบกันเลยโอเค <laughs> คอมแฟนซีนี่เราก็ใส่ตาม quest ของเรา พัดลมใส่อีกนะมันยังไม่พอเว้ย โอเคพอแล้วพัดลม save ไว้ มีชื่อมั่วๆไป นี่ quest ผ่านแล้วเว้ยเรียบร้อยภารกิจผ่านแล้วเว้ยฮิวอะไรนี่คุณได้รับอะไรเนี่ย อะไรวะ Octo อะไรวะ 5NM คืออะไรโอเคแล้วก็กดโอเคไปแล้วได้อะไรมาวะโอเคไม่มี quest แล้วนะครับผม quest ก็มีประมาณนี้แล้วมันได้ quest ไปแล้วมันได้อะไรวะ ดูในกระเป๋านี่มีอะไรแปลกๆป่ะ นี่หรือเปล่า CPU โอ้โห ได้ CPU ขั้นเทพมาท่านผู้ชม quest เนี้ย Octo เอ้ยอย่าไปกดขายนะเว้ยน่าจะเป็น CPU Limited Edition เลยวะเนี่ยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม CPU ของเรา quest เนี่ยนะหมดแล้วนะ quest ยังไม่หมดเฮ้ยมันกดทำได้อีกนี่หว่าอ๋อโอเคแล้วมันก็จะให้ได้ของมานะแต่ผมไม่รู้ว่า quest ต่อไปมันได้อะไรนะท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูแล้วกัน โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยดีถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปกดโดนอะไรมาเนี่ย กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย ทำ quest เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ย